ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศ Carrier Color Smart
เดี๋ยวคือยังไงทำไมพี่เชียร์ได้มา
อ้าวได้ข่าวว่าสนิทกันคู่นี้
สนิทมากแล้วเราเหมือนเป็น
สนิทอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า
รู้จักกันได้ไงอ่ะ
ตอนนั้นคือทำรายการพี่เชียร์เป็นพิธีกรครับนี่คือครั้งแรกเลยที่แบบรู้จัก
เดี๋ยวนะแฮงเนาะแฮงอ่ะ
ใช่ไอเชียร์มันแฮงจริงๆ
แฮงอ่ะ
ปกติเขาจะต้องให้แบบเซตใช่ไหมเซตแบบว่าให้เราไปปลุกจากเตียงเซตให้เราไปแบบว่านางยังเพิ่งตื่นอันนี้ไม่ต้องเซตไม่ทำจริงเสียงจริงฉันมา late 2 ชั่วโมงมันเพิ่งตื่น
ไม่เบิ้ลเมื่อคืนโดนเป็นช็อตโดนเป็นช็อตโดนเป็นหลุม
อันนี้เป็นรายการ ที่ดีมาก นักกูว่าจะใส่ใหม่
ก็นี่ผมหน้าผมได้แต่งมา
นี่คือตึกคือ
ตื่นอย่างนี้
ตื่นมาหล่อเลยตื่นมาหล่อ
เอางี้ดีกว่าหล่อแต่ในความฝันอ่ะ ตื่นมาไม่ได้เปลืองช่างอ่ะ
โอ้โหอย่างนั้นเอาหลานไปเก็บไหม
เป็นอยากโศก
เอาหลานไปเก็บ
เอาหลานไปเก็บก่อนลูก
มินตาไปนอน
เฮ้ยมินตาก็โดนช็อตเหมือนกัน มินตาโดนช็อต
แต่แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยเนี่ยพี่ปรับหลายทีแล้ว
เดี๋ยว บ้านโดนไม่ใช่
ไม่ขอรีโมทจะทำให้
ไม่หรอกมันไป
มันไปขอรีโมทค่ะ
เอากลับมาเรื่องสนิทกันดีกว่า
สนิทกันได้ยังไงน้อง
จากรายการ
สนิทอยู่คนเดียวพี่เคยเจอไหมคนที่แบบมาทำงานด้วยกันวันแรกอ่ะพูดตั้งแต่แบบ6:30เช้าอ่ะยันจะเข้ารายการยังพูดอยู่คนเดียวนี่ไม่พูดด้วยไปพูดกับคนอื่นแป๊บหนึ่งลากเก้าอี้มาข้างๆมานั่งพูดด้วยช่างเขาจะใดผมก็ติดมัน
หาคนคุย
หาคนคุยไม่รู้เหงาอะไร
เราเหงาเหรอเราเหงาเหรอหรืออะไร
ไม่เราเป็นเด็กแบบว่าช่างช่างพูดเป็นเด็กอัธยาศัยดีเงี้ยเจอหน้าปุ๊บก็เปิดเลยแบบเป็นคนเปิดไงไม่ใช่คนเก๊กคนกักอะไรไง
จริงดีที่กูไม่รับนัดมา
มีปากิ๊กเนี่ยผมรักปากิ๊กมากปากิ๊กเป็นคนเดียวที่ทนผมได้ทั้งวัน
โอ้โหนี่โชคดีเนี่ยเพราะ
แต่มีบ้างเวลากินข้าวแบบมึงไปก่อนไป
อ่ะสมมติขอโทษนี่เป็นป่ากิ๊กนะตอนแรกถ้าเป็นปกติเราคุยกับผู้ใหญ่เนาะก็ป๋าอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ ป๋าผมว่านะเฮ้ยป๋า
มายุ่งด้วย
ถึงเนื้อถึงตัว
จะเชิญมาทำรายการจะเชิญทำรายการไงกิ๊กเบิ้ลเพลินอุลา
แล้วไปเชิญให้เขาทำ
เดี๋ยวก่อนนะ
ให้เขาทำเอาตัวเอง
เดี๋ยวก่อนนะพวกกูเนี่ยกูยังไม่กล้าคุยกับ
ถูก
คิดชื่อรายการแล้ว
ป๋าเขาโอเคแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่ขนาดกู
ป๋าไม่ได้โอเคป๋าแค่ไม่ตอบนี่ก็พยายามแบบ
ผม
เบิร์นออกมานี่มาพยายามจากที่แบบไม่เคยอยากจะให้เขามาอยู่ข้างๆ
พี่ไม่เข้าใจไงว่าเรา mindset เรามันตรงกัน ผมกับกิ๊กเบิ้ลเพลินอุลา
โอ้รายการ
ไม่ชอบมากเลยที่เอาตัวเองไปเสนอแล้วพูดว่าชวนเขาทำอย่างนี้
เหมือนให้โอกาสเขา
เหมือนให้โอกาสเขาไม่ใช่
ให้โอกาสปากิ๊ก
ว่าเขาเป็นแบบว่าบริษัทลำดับต้นๆของเมืองไทยมาก่อนเขาเคยทั้งทำละครทำทีวีมาก่อน
ผมไม่ซักเรื่องประวัติไงผมเอาปัจจุบัน กับ future ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยกับพี่ก็ได้นะเบิ้ลมดดำหำหัน
แต่กูไม่ แต่มึงคุยกับคนผิดตัว กูป๋าเขายังมีความเป็นผู้ดีแต่กูเนี่ยมีความเป็นผู้ร้าย
นี่ไงหำหันษาไง
เบิ้ลมดดำหำหันษา
แต่ชื่อรายการกูเริ่มสน จริงมันเขาบอกคุณชอบ direct message หาสาวๆเวลาที่ชอบเห็นผู้หญิงคนนี้สวยๆปุ๊บ direct ตรงเลย
จริง มันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบคุยกับบางทีก็มีน้องมีอะไรแต่คนจะชอบคิดว่าน้องน้องหมดเลยไม่ได้คิดอะไรเลย
รู้จักก่อนไหม
ก็มีรู้จักก็ต้องรู้จักถึงจะทักจะบ้าหรือไม่รู้จักจะทัก
ถ้าสมมติเจอสวยๆทักไปเลยไหม
ไม่ได้
ต้องคนนั้นต้องรู้จัก
ก็ต้องรู้จักก่อนเล่น MV ทำงานด้วยกัน
แล้วที่ direct ไปหาน้องระดาได้เรื่องจริงไหม
โอ้ยเข้าอีกแล้ว เนี่ยเอาเจ้ากูบ้านแตกเลยเนี่ยเคลียร์อยู่2 อาทิตย์กว่าจะเสร็จ ไม่น้อง
จริงไหมที่คุณรู้จักผู้หญิงแล้วแบบว่าถ้าสนิทแล้วถึงเนื้อถึงตัวเรื่องจริงไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหม
คิดไหมคิดไหม
เห็นเมื่อกี้ไหมล่ะ
เมื่อกี้ยังกอดเชียร์เลย
ใช่
เจ้ไง
กอดแบบพี่
กอดแบบพี่อ่ะไม่ได้คิดอะไร
ไม่คิดอะไรเลย
ก็มีบ้าง แต่ก็มีผัวแล้ว บ้าหรือเปล่าก็กอดแบบเจ้
จะบอกเลยนะ
อะไรนะ
ตอนแรกกระเทยอ่ะพูดแบบลูกสาวที่ไหนขอมาเจอเบิ้ลปทุมราชชอบมากถามว่าชอบได้อ๋อมาใส่กางเกงบอลแล้วมันไม่ใส่กางเกงในหนูอยากมาดูตัวจริงใหญ่ขนาดไหน
คือเราก็ยังมีเสน่ห์ต่อเพศแบบนี้เหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นบุคลิกแบบผู้ชายอบอุ่นน่ารักนิสัยดีแล้วก็ดูเป็นแบด
เนี่ยชมตัวเองอ่ะคนเราชมตัวเอง
อบอุ่นน่าใช่
อบอุ่นกับรำคาญมันใกล้เคียงกันนะสมการหารสองเนี่ย
แล้วไดเรกหาพี่เชียร์จริงไหม
ก็คุยงานปกติ
ส่วนใหญ่ไดเรกไปนี่
ก็จะชอบหยอกแกบ้างแบบเรียกแบบที่รักพี่เชียร์อยู่ไหนครับอะไรอย่างเงี้ยคือสนิทถึงกล้าไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขา
แต่แล้วเขาถ้าเขารับรักล่ะเอาไหมตอนนั้น
ถ้าพี่เชียร์ไม่มีแฟน
ถ้าแบบโสดทั้งคู่อ่ะโสดอ่ะ
ก็ชอบนะผมก็ชอบ
ชอบสไตล์พี่เชียร์
แต่เขาคงไม่ชอบผมหรอกเพราะว่า เราเป็นเด็กไง
อายุไม่เกี่ยว
อายุไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับคนเนี่ย
เกี่ยวกับสันดาน
คือเหมือนผมไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มแล้วมึงถามกันปั๊บให้กูโดนถีบหน้า วันหลังอ่ะเพิ่มเข้ามาในไลน์กลุ่มด้วยเวลาจะคุยอะไรจะได้เตรียมคำตอบถูกกูก็นึกว่าแบบจะปูเข้าแบบ
ไม่แต่มัน
พี่เชียร์ก็ไม่ก็ซื้อว่าแบบจะปูแบบอ๋อพี่เชียร์ก็ชอบเบิ้ลนะอะไรเงี้ยให้เขามาถีบหน้าอะไรเงี้ยเพื่ออะไรถ้าเอาความรู้สึกจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่มีแฟนเขาไม่มีแฟนหรือว่าในความรู้สึกตอนนั้นนะไม่ใช่
ตอนนั้น
เพราะว่ามันก็ต้องเราก็ต้องเกรงใจคนของเราในปัจจุบันด้วย แต่ตอนนี้ถ้าไม่มีคือแบบเราก็ชอบเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นนักร้องที่ดังเราคือเด็กคนหนึ่งที่แบบทำตามความฝันแล้วมาเจอนางเอก
เจอนางเอกในดวงใจ
เราก็ถามว่า แต่มันไม่ได้กล้าคิดถึงขนาดจะเอาเขามาเป็นแฟนหรอกใครจะไปกล้าเอานางฟ้าลงมาข้างล่าง
โอ้ยใหญ่เล่าที่ลาวนะ
ส่งมาหล่อ
แต่เขาบอกมีคนมายืนยันว่าวันนี้คุณเป็นคนดี
รักแฟนมากรักแฟน
ลองฟังดูเพื่อน
สวัสดีครับก็พูดถึงเบิ้ลนะครับมีพี่คนหนึ่งแนะนำให้เรารู้จักกันเบิ้ลก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรเงี้ยเขาพูดอย่างนี้ไงเราก็สงสาร เด็กมันอะไรเงี้ยว่ามันไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงเว้ยเราก็เลยแบบเป็นเพื่อนกับมันก็ได้
เพื่อนมันก็ได้
จริงๆไม่มีอะไรจะเมาส์เพราะว่าเขาเป็นคนดีไอ้ช่วงที่เจ้าชู้เนี่ยก็ ก็มีบ้างแหละใช่แล้วผมก็บอกให้เขาเพลาๆลงโตแล้วเราแบบ พอได้แล้วอะไรเงี้ยเวลาเจอสาวที่ชอบตรงสเปคอาการเบิ้ลจะเป็นยังไงไม่เลยฮะเพราะว่าคือปกติเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราก็จะอยู่เป็นแค่แก๊งผู้ชายผมไม่เคยเห็นเวลาที่เขา
มันพูดดีนะ
เจอสาวแบบ ที่แบบโอ้โห บึ้มบึ้มมาแล้วเขาแบบทำหน้าทำอาการไงเพราะเราไม่เคยไปสถานที่ที่มีสาวแบบนั้นเลยนะครับผม ไม่เคยครับ ไม่เคย
เลิกรักทั้งสองคนเลย
ถ้าก่อนที่ยังไม่มีแฟนเราก็อาจจะมีเที่ยวกันบ้าง
เที่ยวไหนอะปกติเที่ยวไหนอะ
ทองหล่อไงเซฟเฮาส์ทองหล่อนะ
มันก็มี เอาเรื่องของตัวเองมาพูด
เบิ้ลมีร้านประจำอยู่ทองหล่อนี่ได้ข่าวมา
มันก็มีแบบร้านไปนั่งอย่างเงี้ยนั่งชิล
เพิ่งไปวันก่อนมาเองนี่
เป็นร้านกินเจอาหารเจ เรากินวีแกน
โอ้ยคนเยอะ
เอาเต็มที่ครับผม
มึงจะเข็นให้กูเป็นคนผิดได้มึงบ้าหรือเปล่า
เขาทำลายกลุ่มกันเอาไว้ด่าเธอไง
วันหลังดึงเข้าไป
ห้องนอนแกเป็นยังไงบ้าง
เก็บหมดยางห้องนอนอ่ะ
ไม่มีอะไร
อ่ะขึ้น
ไม่
เลย
เขาบอกว่าห้องนอนเบิ้ลนี่ไม่ธรรมดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก
ใช่ใช่ครับ นี่ผมไม่เคยเปิดห้องให้ใครเลยนะนี่คือรายการแรกเลยนะ
ซื้อนานยังเนี่ยบ้านหลังนี้
โอ้ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจซื้อครับมันแบบ feel เราจะไปทหารแล้วเราอยากหาที่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ตั้งไว้อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
ไปรายการไหนเนี่ยผมจะแบบเป็นปิดที่เขาตลอดเลยนะ แล้วก็ไม่มีใคร
อย่ามาปิดเลยกัน
ลาแล้วลา
S26 Go Progress
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ